ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอฝากโปรโมชั่นรถยนต์ MG ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ย 0% แล้วมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG Chaiyaphum วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครั้งแรกกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังในรถ EV New MG4 Electric Icon.